ก้องซดพชร์มู
ที่รักจะชอบน้ำไหม
เอาสวยมากอลังการมากเอาเอาเอาสวัสดีค่ะ
ดื่มดื่มไหมสิ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะก้องซดพชร์มูนะคะวันนี้ก๊อฟแก๊ปค่ะ
เชิญฮะฮะแอคหน่อยนานๆกลับบ้านดี
เป็นอะไรคะคุณ เค้กหล่อเชียวนะคะ
เค้กรอซิวะเพราะ
ขึ้นมาจากน้ำใช่ไหมเนี่ยเราอ่ะโอ้ยหล่อเล่น
ขึ้นมาจากน้ำฮะ เพราะว่าวันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุร
เอ้ยวันนี้พาคุณผู้ชมนะคะมารับประทานอาหารอร่อยๆค่ะบรรยากาศดีๆค่ะกับร้านอะไรครับพี่เจ้า
ี ครับ กับร้านนี้ครับร้านลายน้ำนั่นเองครับซึ่งอยู่ในบริเวณโรงแรม
อ่า
Country Lake View นั่นเองครับก็เป็นสไตล์แบบเอ่อเรโทรนะครับริมน้ำนะ
ค่ะ เอาริมแม่น้ำบรรยากาศดีๆนะคะอาหารต้องอร่อยแน่นอนตอนนี้เข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ค่ะนั่งอยู่กับผู้บริหารร้านลายน้ำแล้วนะคะนั่นคือพี่พศสวัสดี
ครับผม สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับพี่บอล
สวัสดีครับ
คือบอกเลยนะผมอยู่สุพรรณมาเนี่ย
อ่า
บอกเลยว่าร้านนี้ร้านเด็ดจริง
ร้านเด็ดพี่พศค่ะถามนิดนึงค่ะว่าร้านนี้ได้เปิดมานานหรือยัง
ใช่ครับผม อ่าเปิดมาประมาณสิบห้าปีครับผม
โอ้สิบห้าปีก็ถือว่าเก่าแก่ที่นี่เหมือนกันนะพี่อาหารที่เนี่ยมันเป็นแบบแนวไหนครับพี่
ใช่ครับผม อ่าจะเป็นแนวแบบพื้นบ้านนะครับแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่เราเลือกมาอย่างดีอย่างเช่น
ค่ะ
อืม
หมูตุ๋นคันทรี่เนี่ยครับ
หมูตุ๋นคันทรีว้าว
เป็น ใช่ เป็น signature ของร้านใช่ครับ
พี่เจิ้นชอบกินไหมหมูตุ๋นอะ
ฮะ
ชอบกินไหม
ตอนนี้นะในใจนะข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่ไหน
<laughs>
นะฮะ
อ่ะร้านนี้นะพี่เจิ้นต้องบอกกันเลยว่าว่าเป็นร้านดีแห่งเมืองสุพรรณเลยนะคะเพราะว่ารับรองโดยนะคะกรมการค้าสุพรรณเลยเขามาการันตีเลยว่าที่นี่แบบดีเด็ดอร่อยต้องมาแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
เมนูต่อไปล่ะที่แบบว่าเด็ดๆที่พี่ต้องแนะนำ
อ่าจะเป็นเป็นปลาสลิดดองกำยาน
เอาสุพรรณต้อง สุพรรณนี่คือต้องสลิดไร้ก้างเนาะ
อ่า
ทานพร้อมอะไรครับปลาสลิดอันนี้
น้ำยำครับผม
น้ำยำโอ้โห
อ๋อโอเค
อ่า
พี่เจิ้นลองเลย
test เลย test เลยนี่ฮะคุณผู้ชมนะสุพรรณบุรีเนาะต้องปลาสลงปลาสลิดเนาะ
นี่ถ้าใครคุณชิมอันนั้นไปเดี๋ยวดิฉันชิมอันนี้เองหมูตุ๋น
ได้เลย
น่ากินมากเป็นคนชอบหมูตุ๋นมาก อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
ดีไหม
ห้ามพลาด
จริงเหรอ
มีรสชาติหมูตุ๋นแบบฉ่ำๆออกมานะแล้วก็น้ำต้มยำแบบหวานเปรี้ยวอร่อยมาก
นี่ฮะปลาสลิดนะฮะนี่พี่กอบครับ
อร่อยไหมความกรอบกรุบ จริงเหรอดีไหมน้ำยำ
น้ำยำรสชาติสุพรรณเลยเอาดิ
แสดงว่าที่ร้านลายน้ำนี่คือเป็นรสชาติดั้งเดิมของเมืองสุพรรณเลย
ใช่เลยครับผม
ถึงผมถึงบอกไงว่าอันนี้รสชาติสุพรรณเลย
แล้วปลาก็สดมากเนื้อเยอะมากข้างในนิ่มแบบว่านุ่มแล้วก็มีความกรอบข้างหน้านะฮะเมนูต่อไปเลย
ครับ มีความฉ่ำ
เมนูต่อไปครับเป็นตำชะอมกุ้งสดฮะ
ตำชะอมเลย
ใช่ครับเป็นชะอมอ่ะเรามาทอดใส่ไข่ใช่ไหม
อ้าว
แล้วก็ไปตำคล้ายๆส้มตำฮะ
อ๋อ
เอาเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับลองทานดู
เพิ่งเคยทาน
อันนี้เป็นเมนูเฉพาะที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เพิ่งเคยทาน
ชิมแล้วนะ
นี่คุณผู้ชม
ชิมด้วย โอ้ยชะอมเลย
ใช่ครับ
เป็นชะอมเลยดิฉันชอบชะอมมาก
หืม เดี๋ยวครับ
อร่อยไหมพี่เจิ้น
อร่อยกิน
ก็มามาตำแบบตำไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ไม่เคยกินเลยอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยเนอะ
แล้วชะอมก็แบบว่าไม่อมน้ำมันนะ
ใช่ครับผม
มีกลิ่นไข่กลิ่นชะอมชัดมากแต่น้ำยำอะเข้าไปในตัวน้ำตัวชะอมอ่ะ
เฮ้ยนี่อร่อยอ่ะ เฮ้ยนี่อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากไม่เคยกิน
ต่อมาอีกหนึ่งเมนูดีกว่าครับ
อ่าปีกไก่ทอดเกลือครับ
ปีกไก่ทอดเกลือ
ใช่รสชาติจะไม่เค็มมาก
มันต่างจาก มันต่างจากปีกไก่ปกติยังไง
กรอบแน่นอนฮะ
กรอบ โอ๊ยไม่ใช่นะอ่า
อ่า
อืม
อืม
เฮ้ยนี่อร่อย อันนี้ก็อร่อยอืมอร่อยมากเลยอ่ะ ต่อมาเมนูอะไรอีกฮะ
แกงส้มชะอมกุ้งกุ้งสดฮะ
อืม
เจิดสังเกตไหม
ของปลอมไม่ของปลอม
ผมตักก่อนเลยพี่แก๊ป
ของปลอมไม่ของปลอมรสชาติชะอมของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะน้ำน้ำต้มแกงต้มเนี่ย
ตักก่อนเลย นี่
ของเรานี่ข้นมากนะครับใช้เนื้อ
นี่ดูดิ
ใช่
ปลาไม่ใสแน่นอน
นี่
การันตีเลยครับ
อ๋อ อร่อยไหมพี่เจิ้น
ถูกต้อง
จริงเหรอรสชาติแบบนี้เลยใช่ไหมดิฉันชอบมากแกงส้มชะอม
อืม ผมบอกเลยนะ นี่ลองชิม
อืม
ข้นไหม คือรู้เลยว่า
อร่อยมาก
เป็นชมที่ใส่เนื้อปลาเยอะมาก
อืมโอ้โหพี่เจิ้น
ครับ ดีไหม
มันคลักมันข้นแล้วมันก็แบบเนื้อปลาด้วยเนาะ
ถูกต้องเนอะ
กินแล้วแบบอร่อยมันถึงเครื่องแกงแล้วก็ยังมีความแบบเป็นแกงส้มที่ถูกต้องเป็นแบบเนื้อข้นๆคลักๆเลย
เนอะ ดีมากอันนี้ดีมากเลยอันนี้ดีมาก
ราดข้าวนี่กินอร่อยมากเอามาต่อที่เมนูนี้เลยค่ะ
ต่อมา
ผัดสามเหม็น
เหม็นสามเหม็นมีอะไรมาก
มีอะไรเหม็นบ้างอ่ะ มีชะอม
อ่า ชะอม
สตอ
สตอและกระเทียมโทนครับ
อ่า
เป็นวุ้นเส้นผัดใส่ไข่ครับแล้วใส่กุ้งแล้วก็ปรุงรสครับ
อ๋อ อืม
นี่ดูเหมือนจะทำง่ายนะแต่บอกเลยว่าหากินอร่อยยากนะ
แล้วก็รวมถึงนะว่าอะไรวะพี่แก๊ปอยู่นี่ผมสบายเลย พี่แก๊ปถามผมกิน
<laughs>
อืมอร่อยอ่ะอืมก็อร่อย
ส่วนมากลูกค้ามา
ต้องกิน
งงมากนะครับ แต่ว่าสั่งแล้วมีเบิ้ลครับ
อืม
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 ผัดสามเหม็นนี่กินคู่กับกระเทียมโทนนี่อร่อยมากเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
perfect
มันรสชาติดีแล้วเขาผัดแบบไม่แห้งอ่ะเมนูถัดไปครับพี่ขา
กะหล่ำชาน้ำปลาครับผม
อันนี้ก็คือมีทีเด็ดของที่ร้าน
ก็คือใช้ไฟกับไว้หน้าให้
อืม
balance กันแล้วมันจะออกมาแบบยังสดและกรอบ
แล้วก็น้ำปลา
ใช่น้ำปลาใช่ครับ
โรยเข้าไป ทำให้อร่อยยากเพราะมันต้องกรอบด้วยแล้วก็กลิ่นน้ำปลาต้องชัดด้วยนะต้องนัว
ใช่ครับ
พี่เจิ้นชิม
นี่ครับคุณผู้ชม
ให้ฉันถามตลอดกินอยู่คนเดียวอร่อยไหม
อร่อยมาก
อ่ะเมนูสุดท้ายบ้างให้พี่พศบอกเลย
อันนี้จะเป็นเนื้อโคขุนย่างครับเป็นเนื้อที่
อืม
ของคนไทยเป็นคุณภาพดีครับ
อืม
รสชาติเป็นประมาณไหนอ่ะ
ใช่ครับ อ่ามันจะเป็นเนื้อหมักแบบพริกไทยพริกไทยหน่อย
อืมอันนี้น้ำจิ้มก็
อืม น้ำจิ้มน้ำ
ใช่เป็น
เป็นน้ำจิ้ม
จิ้มเลย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
มะขาม นี่
อ่ะพี่เจิ้นชิม
คุณผู้ชมนะฮะ
นุ่มไหม นุ่มไหมดีไหม
ดีมากจริง
กลิ่นตีจมูกเลย
แค่อร่อยธรรมดานะ
อ่า
อร่อยจนต้อง
โอ้โหกราบเลย
กราบเลย
ขอบคุณมากครับ
ผู้บริหารคนเก่ง
นั่นเองครับ
ครับ
เนาะ
นะ
ครับผม
ที่หน้าร้านถึงอยู่มาได้นานกว่า สิบห้าปีนะคะเพราะว่าความอร่อยแล้วก็บรรยากาศที่ดีของร้าน
อืม
Lainam นั่นเองเนาะตอนนี้ค่ะพี่เจิ้นค่ะการันตีความอร่อยของรายการก้องซดพชร์มูเราก็ต้อง
ครับ ฮะ นี่ครั
เ
บ
อ่า
ออว่าป้ายมงคลนะคะเพื่อเป็นการการันตีความอร่อยของร้าน
ได้ครับผม
Lainam ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ค่ะเมนูทุกเมนูบอกเลยว่าอร่อยใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวที่นี่นะคะหรือแวะมาพักก็ได้เนาะมีโรงแรมอยู่ทางด้านหลังก็สามารถมาทานอาหารที่ร้าน Lainam ได้มีเพลงดนตรีเพราะๆเปิดทุกวันด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีเติมกาแฟเป็นคาเฟ่
นะครับ
โอ้มีคาเฟ่ด้วย
ของในนี้ด้วยใช่ครับ
กาแฟก็คือเป็น
นะฮะ
signature ของที่นี่เลยเดี๋ยว
ใช่ครับผม
ได้ครับ
ต้องแวะไปทานกันเนอะ
ร้านช่องทางการติดต่อ
ฝากร้านค่ะช่องทางการติดต่อ
ได้ครับผม ร้านอาหารลายน้ำครับเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับมาได้ทุกวันเลยครับผม
สามารถจะไปดูได้ว่ามีดนตรีสดศิลปินคนไหนมาได้ที่ที่ไหน
อ่า ในเพจ
ฮะ
ร้านอาหารลายน้ำครับผม
อ๋อร้านอาหารลายน้ำขึ้นได้เลยตามนี้เลย
ใช่ครับผม
ก็จะมีศิลปินวนเวียนมาอยู่ตลอดเวลาให้ความบันเทิงโอ้โหร้านเปิดทุกวันด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ เปิดทุกวันครับตั้งแต่ห้าโมงถึงเที่ยงคืนนะ
ถ้าเกิดไม่นั่งข้างนอกนี่คือมีห้องแอร์ด้วย
ใช่ครับผม
เลือกตามสไตล์ได้เลย
โอเค
ได้
อยากนั่งห้องแอร์
อ่ะ
อยากนั่งตรงนี้
อ่ะ
หรือว่าจะนั่งกลางน้ำ
ไม่ได้ <laughs> ไม่เอา
request ได้ request ได้หมดเลยนะครับ
บรรยากาศดีจริงๆเนาะวันนี้ขอบคุณพี่พจน์อีกรอบนะคะ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้ววันนี้รายการก้องซดพชร์มูต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราขอทานกันต่อวันนี้สวัสดีค่ะ ก้องซด
พชร์มู